สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ดสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เสนอ พลังคิด สวัสดีครับเพื่อนๆได้เวลาจุดพลังคิดกับต้นคิดกันแล้วนะครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีจ้ะต้นคิด
อาจารย์ครับขณะที่ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นหรือจนจะตกทำไมท้องฟ้าส่วนที่ใกล้ดวงอาทิตย์จึงมีสีแดงล่ะครับ
เนื่องจากโลกของเรามีบรรยากาศห่อหุ้มอยู่นะจ๊ะ และในบรรยากาศมีโมเลกุลอากาศประกอบอยู่ด้วย เมื่อแสงอาทิตย์มาตกกระทบกับโมเลกุลของอากาศทำให้แสงกระจายไปโดยรอบ เราเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าการกระเจิงของแสง และในขณะที่ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นหรือจวนจะตก แสงอาทิตย์จะตกกระทบกับโมเลกุลของอากาศทำให้แสงสีน้ำเงินกระเจิงหายไป ทิ้งแสงสีแดง ให้เคลื่อนที่เข้าสู่ตาเรา เราจึงเห็นท้องฟ้าบริเวณใกล้ดวงอาทิตย์ขึ้น หรือจวนจะตกเป็นสีแดงไงล่ะจ๊ะต้นคิด
ปรากฏการณ์ของแสงยังมีอะไรอีกนะส่งความคิดเห็นกันเข้ามาต้นคิดมีพวงกุญแจสวยๆมอบให้ครับสวัสดีครับสนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี